พอมึงไปเนี่ย
ไม่หาว่าผมเนี่ย
เออนี่ขนาดแค่มูฟ ที เอส มึงยังฮาน่ะนี่มึงลองออกทีมไหมรับรองฮาคึมๆเลย
ตาย
เฮ้ยเจ้าแมนมึงเติมมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
ขับอะไร
บอก
เนี่ยเมื่อกี้ไฟดับอย่างสวยแม่งออกรูไกล
ก็ครับผมมีคำถาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้คนที่ยิงผมมาแม่งยิงผมไวมาก เอ แอล อาร์ ตุบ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 
ก็ครับผมมีคำถาม
ว่าไงครับ
แต่อยากทีม
อะไรนะ
แต่อยากทีม
อ๋อหมายถึงทีมแรงเนี่ยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่คิด
ไปไหนไปไปไอ้เหี้ย
คิดอะ
อ๋อรอแป๊บนึงครับ เอ๊ะถ้าพี่ออกใครจะมาแทนหน้า
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโคแนกไงพี่
ไหนพี่ลองพูดชื่อสิ
ไอ้นะโคแนกไง
บีลองพูดชื่อสิ
จูจู โคแนกไง
อะไร กูหมายถึงถ้ากูออกใครจะมา
จู จูเมน
มึงจะมา ไปไหนไปไปเหี้ยไม่หาเหมือนเดิมแล้วปะ
อัพเถอะอัพ
แต่ก่อนฮากว่านี้อีกปะ
ใช่มัน
แป๊กกว่าเหี้ย
ขาจะ โอ้ยปวดหัวว่ะ
จางแล้วอ่ะบีนจางแล้วอ่ะ
ไม่พี่คือไปเขาจางเขาเรียกมุกคนรวยนะมุกแบบกากๆเขาไม่เล่น
เออเล่นมุกหลุย
เขาเล่นมุกเขา
อ๋อ
วิตตงหลุยลึก
เล่นมุกใช้เงินนะพี่
ตอง ก็ถามว่า
เอาแยะเอาแยะ
พี่กินหมูกระทะไม่ได้หรอกพี่ยังคิดว่าเดี๋ยวแบเกลอะ
ยัดเค
โอ้ยเอเค
เดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่ซื้อแป๊บครับเดี๋ยวพี่ซื้อ
กูทำกูทำ
เอามาไอ้เดี๋ยวพี่
แป๊บครับ
กูทำเสียงกันเดี๋ยว
มานะเดี๋ยวพี่ไปซื้อสตาร์บัคมาปกติปกติซื้อกาแฟ
โอ้โหเดี๋ยวแม่
เมื่อก่อนกินกาแฟข้างทางอันนี้สตาร์บัคไม่พัก
ก็ในตอนเล่นเดี๋ยวพี่ซื้อกา
มุกคนรวยมุกคนรวย
เดี๋ยวพี่ไปสตาร์บัคมาพี่ก็ไปสั่งคอฟฟี่เมส
อะไร
เดี๋ยวเมื่อเมื่อเมื่อก่อนเขามีปัญหาเขาแก้ปัญหาไม่ได้เดี๋ยวทุกวันนี้เขาใช้เงินแก้ปัญหาคิดดูเลย
แว่นแว่นแว่นอะ อร่อยอะไรอ่ะ
เอาแยะเอาแยะ
ล่าสุดไปขอที่ผมบินบินเดี๋ยวตัดพี่เลยเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย
มันหาห้องนานใช่แรงหาห้องนานครับ
ใช่แรงขึ้นยากด้วย
ใช่ถ้าโทรเกมมันอะขึ้นยากเว้ย
กูเอาจริงแล้วไอ้เหี้ย
แต่เมื่อกี้ต้องรอนะเมื่อกี้
เออ
ใช่อันนี้
เมื่อกี้ไม่อุบิเหตุ
สี่
ต้องรอ
เพื่อนแต่กูเอาดีแล้ว
ตัว เออเอ็กซิเดน
รอบนี้เดี๋ยวกู
ผมก็พูดอยู่ว่ามันอยู่ข้างในหมดเลยนะข้างในหมดเลยนะเฮ้ยไม่ฟังเหรอ
อีกแล้วตั้งแต่ซ้อมทีมมานะเอ็กซิเดน เออ
อ่า
ไม่คุ้นด้วยคุ้นด้วย
<laughs> โบยเหรอ
เฮ้ยบ้านพี่กินซากมากตอนยูซี่ผมไปสามนัดใช่ชั้นหนึ่งเป็นชั้นเดียว
ไม่ไปกินเหรอชั้นไหน ชัดเลย ปะ
ตรงแถบที่กูกราฟสามตัว มันลงตรงนั้นอ่ะสามตัว
ไม่หนีไปแล้วอะพี่
มันไม่ฟาร์มเหรอ
ไม่มันหนีออกเลย
เอาดี
เนี่ยมันเจ็บมากอะ
ปะฟาร์มกันดีกว่าเดี๋ยว
แหลมมีคนวะมีตีเดียวใช่
ๆแหลมฮาริบังเหรอ
ครับ
อะไรอะมุกอะไรวะ
<laughs> เออกูคิดกูเงียบกันเลยไม่รู้ไปไหน
<laughs>
แต่แต่กูแต่กูรู้ตัวไงกูรู้ตัวไงเออเราเล่นพลาดอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเหี้ยมุกเหี้ยเหรอวะ
เฮ้ยเจ้าแมน อ๋อ ตัวนี้ก็ขำไม่หยุดเลยเฮ้ย ขำแกล้งมาเนี่ย
คุณอย่าขำบางเดียวยิงด้วยคุณแมน
ไอ้แก เอาโอเคโอเคผมยิงเยอะดิ แต่ยิงว่างเริ่ม
ปกติยิงสิบเนี่ยพี่บอยไม่ยิงเลยโอ้
เอาเอา
ไม่ใช่ทำไมมันเก้าอี้มันไม่
เดี๋ยวขึ้น
บ้านนี้ตัวหนึ่งพี่
ถนัด โอเค
แบริวอ่ะ เปิดตรงผมนะ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาหาผมคนหนึ่งผมน่าจะได้ฟรี
บ้านแถวมีป่าวะพี่
ตรงนี้มีตัวหนึ่งตรง mark พี่อะเห็นปะ
ใช่ไหมเราได้ป่ะตรงนั้นอยู่ตรงไหน
ได้ได้ได้พี่ฟรีพี่เนียนมา
ถ้าข้างนี้ได้ทางหนูมันต้องวิ่งมาช่วยเว้ยพี่บอลน่าจะได้ยิงฟรี
ฉันเดินหลงทาง
ไปไหนอีก
มาบ้านนี้แล้ว
เฮ้ยวิ่งแล้วบอยวิ่งแล้วบอย จะไปบ้านกินจะไปบ้านกินเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเข้าบ้านกินไปแล้ว มาสี่กู
แฟนพี่มาน็อกตรงไหน
เอ้าเหรอ
ในในบ้านเลย
เฮ้ยเอ้ย
ทำมันไปดิ
ห้าเหลี่ยงหล่อไปว่ะ
ที่บ้านเลี้ยวเหลือนะบ้าน
เฮ้ยออกขวาสุดตัวหนึ่ง
น็อกน็อกบ้านกินน็อก
ขวาสุดน็อกขวาสุดน็อก
ตัวตัวเดียว
เออ ตัวท้ายไม่รู้นะ
น่ะยิงกูอยู่นะ
บ้านกินว่าหรือหกหลังวะไม่ได้ยินวะไอ้ฟังไม่ถนัดวะโอเค
หกหลังหกหลัง
บ้านขวาสุดมั้ง
สักครู่นะครับ
หลังนี้มั้งหลังที่ mark อะ
หลังหลังบ้านผมเลย
ซ้ำซ้ำ
ไหนเพิ่ม
หลังบ้านผมหลังล่าสุดอะ ให้ก็หลังบ้านนู้นอะ บ้านนี้มั้ง
ไอ้ซัมบ้าให้กินให้กูหน่อยดิ
เก็บมากเพิ่ม
เฮ้ยเรียบร้อย ไอ้ mark สี่นี่ใครวะ
มาร์คสี่กูกู
มึงไม่มาช่วยเพื่อนนะ
โอ้โหสุดจัดจูจู้
คือกูก็ยิงน้องตรงนี้แล้วกูก็พยายามวิ่งไปแล้ว มันไม่ทัน
วิ่งมา มึงวิ่งไปเก็บของก่อนเนี่ยเมื่อ
ได้ครับ
ไม่กูกูวิ่งเลยกูวิ่งเลยไปแล้วแล้วพอพอเพื่อนพอเพื่อนเคลียร์หมดกูค่อยกลับมาเก็บของ
กี้ ไม่ไม่ อ๋อ
เออ ยิงน็อกแล้วก็เฮ้ยกำลังไปเออประมาณนี้
พี่โฟงล่างวงบนนะพี่โฟงวง
ต้องล่างแล้วล่ะ มันจะเกิดบนได้อยู่วะมัน ก็เกิดได้อยู่นะ
ทำเป็นไม่รู้วง
กูไม่ใช่เก่งเคซี
แหมไอ้เหี้ยนั่นมั่วมั่ววงไงสัส
เวทอ่านออกหรือว่า
อ่านวงอ่านวง เดี๋ยวเขาอ่านได้จริงนะพี่
อ่านหน้าปืนมา
เอาพี่โฟก
เปิ้ลเปิ้ล
เฮ้ยอะไรอะ
เปิ้ลน้อยครับพี่
ไอ้ไอ้ไอ้แคมป์มึงมีมึงลองไปดูห้องน้ำดิไอ้ไอ้ปื้มเปิดเพดานอะที่มันที่จะเอาไว้ซ่อนของดูดิมีบ้องอะไรอยู่ปะ
ครับพี่ ถ้ามีของพี่โฟกอะพี่
เฮ้ย ไม่ใช่กู
อ๋อไม่ใช่ตอนคุณอยู่อ่ะคุณทำอะไรไว้ผมจำได้นะเนี่ย
กู กูกูพาลัมเอากูพาลัม
พันลำคืออะไร
ไม่มีอะไร
ไม่กูอยากรู้ไงพันลำคืออะไร
แม็กดำเอาเปล่าพี่บอยแม็กดำ
อ๋อก็พันพันปกติไงเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
แม็กดำพี่เอาเปล่า
พวกพวกอะไรนะยาเส้นยาเส้นยาเส้น
เอาเอา เออเออเออ ถือว่ารู้จริง
<laughs> อ๋อลองลองภูมิกูเหรอ
อ่าลองภูมิลองภูมิ
รั่วเหรอ
มีร้อยร้อยเหลืออยู่อ่ะคันหนึ่ง
สวัสดีครับกิตนา
เราวันนี้เราต้องไปยึด
เฮียไม่มี ได้แม็กดัมกับหน้าปืนไว้จ้ะไอ้เจมส์เอ็นเคสไลน์อะไรมึงเนี่ยยัดเข้มึงเป็ดจัดวะ
สะพานก่อน เราแล้วเราต้องตั้งใจเล่นกันดีห้าสิบสามคน
เออพี่โฟกมีรถปะเนี่ย
มีรถอยู่ร้อยร้อยอ่ะ
นี่ไงไปใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ยอ๋อไอ้ปื้มโอเค
<laughs> เฮ้ยเจอชิคแพดกับแท่งเก็บให้ด้วยนะ
แปดให้พี่
เออเก็บลงไว้ให้พี่หน่อย
แต่แท่งจำไม่ได้อยู่บ้านไหน
เออเดี๋ยวพี่ไปเก็บที่ปั๊มให้ก่อนตีหนึ่งตามมาแล้วกัน
แต่ไปพี่เดี๋ยวผมไปเก็บของ
เมื่อกี้เล่นดีๆกูก็อัพไปแล้วไอ้เหี้ย
ที่ฟอกเลยพี่บอยอย่างเงี้ยผมใส่ย้ำแล้วระวังระวัง
ใช่เหรอโฟกมึงเหรอ
โบยนะโบยนะ
แต่เมื่อกี้ในเรดาร์กูก็ใช่นะ
โบยนะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมีคนป่ะพี่บอย
รอบนี้กูเอาแชมป์คืนรอบนี้กูเอาแชมป์คืนนะ
เขามันบอกกันอยู่
บอกว่าอยู่ตรงสะพานเหรอพี่
เออแล้วมีคนบัตรขับบัตรกี้มาจอดปั๊มตัวนึง
เออ ใช่เหรอหน้าเราเลยเหรอ
แต่ใช่พี่ในปั๊มตัวนึง
เพิ่ม
โอ้โห
พี่ชิดนะพี่ชิดนะพี่ชิด
แต่วะ
ครับพี่
ออกแล้วมันออกแล้ว
เนี่ยขับออกไปแล้วพี่
มันเหมือนจะยิงตรงนั้นน็อกปะ
ไม่แน่ใจครับเมื่อกี้ ขับมาแทงแทนที่มันได้อะ
ทางไหนได้บ้างทางปั๊มเหรอ
แทงปั๊ม
ทางปั๊มเลยเนี่ยบวกกันดู
อ๋อไม่ได้บวกกัน
เอ้ยไปไปแจมเลยดีกว่าพี่
บอกกัน
เนี่ยเนี่ยมัน
โฟก
บ้านกระจกบ้านกระจกเต็มเลย
มาจบกันออกขวาเลยเพิ่มเขาอะ เฟี้ยวเฟี้ยว
แล้วจอดเปิดไปก่อนผมมีทนายพี่โฟก
เออ
มันบวกกันอยู่ตอนเนี้ยยังไม่จบเลย
ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้มันเคลียร์แล้วไม่เหรอฟีดขึ้นแล้วนะ
เอาเหรอใช่เหรอเออ
เออเคลียร์
เออ
ถ้างั้นน่า
จบแล้ว
เหมือนตายเลยอะ
ใช่พี่
เพิ่มอย่าเพิ่งเปิด
มึงจะเข้าหลังเปล่ากูจะยิงล่อตรงนี้ให้เอาไอ้เหี้ยเพิ่งยิงไอ้ไอ้แมนไอ้แมนจะชิดอยู่
เออเดี๋ยวกูเข้าข้างข้างเนี่ยเฮ้ยปื้มมีรถขวาว่ะ
ได้พี่ยิงได้เลยพี่บอย
อันนี้จอดนานแล้วมั้งคันเนี้ย
ผมมี ต้นไม้สี่ต้น
เอาแล้วพี่
ไหลไปได้อยู่
อยู่ข้างหนึ่งชั้นหนึ่งโดดลงมาชั้นสอง
ปั๊มน้ำป่ะพี่โฟก
สองตัวข้างล่างเลย
วิ่งออกขวาตัวหนึ่งปื้มกูได้ตัวหนึ่ง
วิ่งไปปั๊มสองตัว
ไปบ้านเห็ดสองตัวพี่
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเห็ดน็อกเห็ดน็อกเห็ดน็อก
กูซ้ำเพจให้
ชั้นสองหัวแตกชั้นสองหัวแตก
บ้านเจ็บในบ้านเจ็บ
ชั้นสองสองตัวพี่
ชั้นสองบ้านกระจกหัวแตก
ขึ้นชั้นสามตัวหนึ่งขึ้นชั้นสามตัวหนึ่ง
ผมขับรถชน
มันเหมือนมีสี่ตัวปะ
โอ้ยเฮียเออเหมือนสี่ว่ะ
พี่สี่พี่สี่ตรงเห็ดตรงเห็ดอีกตัวหนึ่งพี่นั่นเห็ดอะ
ไม่ต้องเห็นเหมือนชุบว่ะกูฉีกขวาให้
ไม่ไม่กูซ้ำไปแล้ว
ทำแล้วทำแล้ว
โอเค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 งั้นต้องเห็นตัวหนึ่งชั้นสองสองตัว
ชั้นสองน้องตัวหนึ่ง
ไม่ไม่รอแป๊บนึงเดี๋ยวผมขับรถไป
ตรงเห็ดเจ็บมากตรงเห็ดเจ็บมาก
เฮ้ยพี่
กูเอาเห็นให้
อีกตัวหนึ่งอยู่แถวสโมกอีกตัวหนึ่งสามไม่เห็ดมันวิ่งไกลเลยเว้ย เห็ดมันวิ่งไปนี่เลยเดี๋ยวกู mark ให้ mark หนึ่ง
อ่ะโอเคโอเคงั้นกูจัดการให้ตรงนั้น
ในบ้านผมมีอีกตัวหนึ่ง
อ่าพี่ทำไปแล้วใช่ไหม
เสื้อขาวนะที่กูเห็นนะเสื้อขาว
เอ่อแต่เหลืออีกตัวหนึ่ง
อ่ะ
นะ
หรือว่าหมดแล้ววะ มีสองตัวปะ
ยังไม่หมดมีสองตัว
ยังยังยังไอแมนแถวมึงตัวหนึ่งล่าสุดอะที่พี่เห็นอะ
โอเคโอเค เดี๋ยวพี่
เอกก่อน
อุ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ต้องกูน็อกต้องกูน็อก
ไหนวะพี่แมน
เคาน์เตอร์
เจ็บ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  สวย
แมน
ผมเตือนคุณแล้วนะครับ
ฉันจะลองทาง
ชอบยืนโล่งอ่ะคุณแมน
โอ้ยเฮียกูกำลังจะปาระเบิดนี่
เล่นในดีไก่แล้วยืนโล่งนะเพราะเล่นหลังนี่ยังเซฟ
ไม่มีอ่ะ เหี้ย
เอ้ยต้องมาทำเสียใจต้องมาเสียใจ
ทำเป็นเนียนเหลียใจจริงๆเขานั่งขับเลยเราเกาะแรงเว้ย
ต้อง
หลอกอะไร กูอยากเล่นไอ้สัตว์
นี่เคสที่คอยากอย่างไว้ละ
ชิคแพดอยู่ไหนวะ
จูจื้อ
มีมินิปะ
ชิคแพดอยู่ไหน
เอสเคสดีกว่า
เข้าไปได้
ชิคแพดอยู่ที่กูเดี๋ยวกูเก็บให้อ่ะ
ไอ แอปเปิลมันมีไม่ใช่เหรอวะ
แต่ผมใช้อยู่
เดี๋ยว
โอเค
นี่นี่นี่อยู่ที่กูอยู่กู
กล้อง
นี่ก็มีได้ละ
ก็มีพี่
มีไกลมีไกลกว่าสี่ป่ะ
เจ้าอา
มี scope ไกลกว่าสี่ป่ะ
เจอเลยพี่เดี๋ยวตบจูแมนก่อน
ไม่ไม่เจอ
จูแมน สามเอง ไปมีสองคน คุณหกพี่บอยคุณหกบันได
โอเค
ขอยาเพิ่มอีกสักอันเลย
โอ้ศพเยอะแยะ
ยาเต็มเลยพี่
อ๋อได้ละ ฟูฟู
อะไรฟูพี่
โอเค
ของฟูครับ
พร้อม เล่นเก็บเสียงดีกว่าวะ
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ครับพี่โฟก
ดักกันเปล่า
ดูก่อนมีคนดักแล้วเปล่าถ้าไม่มีแล้วนะเฮ้ยแต่พูดถึงเราข้ามวงหน้าได้ถ้ามันมีคนดักนะปั๊มยาได้เยอะยาอะไรเยอะ
เออ โอ้ย
แต่ไม่เห็นคนดักนะไม่รู้มันจะเนียนเปล่า ชอบมีแก๊งนอนในถังอ่ะ ปักกี้แอบกันดีกว่า จูจู คุณจู้ใครเป็นคนเรียกพี่คนแรกเหรอพี่โฟก
ไอเป็ดมั้ง
ใช่เหรอไม่ก่อนพี่จะเข้ามิดอีกนะ
ไม่รู้อะ จำไม่ไล่จำไม่ไล่
จอมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่พี่น่ะ
อะไร
ใช่เหรอแม่นะแม่เรียกพี่แม่เรียกพี่ก่อนเนาะ
เราจำไม่ได้ ก็เสียใจ
อะไร อะไร
แม่เรียกพี่ก่อนเหรอพี่จำไม่ได้
อะไร เอออะไร
อ๋อไม่ใช่ผมไม่เรียกพี่จูจูผมเรียกพี่พี่ฟอร์ด
<laughs> ไม่หนักกว่าเดิม <laughs> กูลืมไปแล้วเนี่ยชื่อเนี้ย
พี่ฟอส
<laughs> รั่วดีว่ะชอบว่ะ
เรียกพี่นักหลอกผู้หญิงในตำนาน
ฟอร์ด
เฮ้ยเขากูบอกเขาเต็มใจ พูดให้กูพูดอีกรอบหนึง
คนไหนเต็มใจพี่ทุกคนเลยนะ
ทุกคนเลย
ไม่ไอโฟก
แต่กับคนไหนอะ
มันเย็ดก่อนแล้วมันค่อยบอก
อ๋อ
เขาเลยต้องยอม
จัดเลยพี่โฟก
<laughs> กูอยากชอบเลย
<laughs>
เรียกว่ารู้จริง
อันนี้จริงเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ย เออไอ้เหี้ยสงสัยเหี้ยอะไรเยอะขนาดนั้นไม่กูเห็นสงสัยตั้งแต่ต้นเกมเลยไอ้สัตว์
ไม่มีคนนะเว้ยปลายสะพานอะ
อันนี้เหรอพี่ข้ามมาถ้าไม่มีคน
นะครับโมเล่สวัสดีครับ เอส
อ่ะพี่จูจู
อาร์โอ้โหมันยิงไม่โดนนะ เอสอาร์
เป็นลายเบอร์ริวลายมาน้ำใช่ไหม
มันจะแข่งแล้วอ่ะผมขอวอร์มินิแล้วกันนะ
ทำไมแชทกูเงียบจังวะฮัลโหลคนดู
มาน้ำ
จูไปเร็ว
ไปเด้ ผมเล่นไปแล้ววันนี้แต่ว่ายิงไม่โดน
บอทปะเนี่ยไอ้ที่ทุกวันนี้กูนั่งคิดว่ากูเปิดบอทปะวะ ใครมาบอทมันลงวะ
ไม่มีใครพิมพ์เลยเหรอ
เออช่องกูมันแบบไม่ค่อยมีใครพิมพ์กัน ไอสัตว์แต่วิวอย่างเยอะนะแต่ไม่ค่อยพิมพ์กัน
ฮูริโอเออว่ะไอ้นั่นมันในเชี่ยเติ้ง เชี่ยเติ้งเรียกกูฮูริโอเหี้ยไม่รู้เนี่ย
อ๋อเขาบอกตั้งใจดูตำนานเล่น
ไหลขึ้นขวาหรือซ้ายดีเรา
ได้หมดพี่ขวาดีกว่า
ว้าว เออมามา
ดักสะพานแทนเลยพี่บอกว่าเราอะ
นี่เพิ่งวงสองเดี๋ยววงสามมาน่าจะมีคนมากูดูสะพานก่อน เอ้าเรามีสามคนเหรอ
ต่อพี่ ใช่เจ้าแมนตายไหมพี่
เออลืมลืมคุยก็โทรไอ้เหี้ยเอ้ยมาแล้ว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 
ตายพี่ เฮ้ยมาแล้ว
มึงด่านแรก
มอไซค์มา
เออ
บอทดิบ
ไม่น่ารอดหรอก
โอ้โหพี่บอย
ไปไหนหนม
ทำไมปล่อยมันหลุดพ้นมาหน่อยเหรอพี่
<laughs> ขอสักหน่อยนะ โอ้แม่งมีคูณแปดด้วยว่ะไม่ใช่
โอ้โห
เฮ้ยกูได้ยินเป็นฝุ่นเลยว่ะบ้านนี้
กูทิ้งคูณหกไปแล้วนะกูทิ้งคูณหกไปแล้ว
เดี๋ยวพี่
มาสี่ซัดกันมาสี่ซัดกัน
เดี๋ยวพี่
รอเก็บหลักฐาน
เจอเจอ
แต่วันนี้มินิก็ไม่ค่อยโดนน้องบีม วันนี้ยิงปืนเคอใส่
ที่ปรับ setting เปล่า
เดินสายเหรอ
ใช่ปืนสาย
เออ
เฮ้ย
ทำไมพี่ใช้หมวกหนึ่งเองอะ
เอาเหรอเฮียไม่ดูดิ
โอ้โหหมวกติ่มจัด
เฮ้ยเข่านี้เนี่ยเพิ่มมาสี่ไปเชื่อกู
เอามาผมเล่นจริงจังเอาแรงก่อนพี่
ก็จริงจังไงมาสี่มันขึ้นไปดัก กูไปก็ได้วอลบักกิ้งมาแล้วกัน
กูดูสะพานอยู่
ต่อพวก
โนรุ MinORu
ปานเคลียร์ใช่ไหมพี่บอยไม่น่ามีใครมาเนาะ
อืม
เปล่า
ไม่แน่มันเพิ่งแบบสามประกบอ่ะอาจจะแบบหลุดมาสักตัวสองตัวเดี๋ยวพี่ดูไว้ให้ยาวๆเพราะตรงมึงมันไม่มีอะไรนี่
ลองว่ายน้ำพี่โฟก
ตรงมึงไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะเออ
ใช่พี่ บอกให้คนว่ายน้ำมาตอนเนี้ยผมไปดู
ตรงกูเงียบไปแล้วอะเคลียร์กันจบแล้วมั้ง
โอ้โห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 ฮ่าฮ่า
เห็นแล้วไอ้เหี้ยบ้านแดงตัวหนึ่ง
ทางแถบนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ เพิ่ม mark หนึ่งพี่อะ
ไม่เห็นเลยพี่ มาหรือเปล่าพี่โฟพี่แจมเขาได้ยังไงพี่ชาย
ได้มันนิ่งมันไฟจบแล้วมั้งมันนิ่งไปแล้วอะพี่มาสืบๆอยู่เนี่ย
สืบเหรอสืบ
เออเจอตัวเดียวเอง
ตอนนั้นพี่สิบสิบหญิงอะ
เอ็ม เคในเมืองอะ
แต่ว่า
ไม่มีครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพิ่มเพิ่มมาแล้ว
เอาวะ
มาว่ะ
ตาย
โอ้พี่บอย
ยาลู ยาลูไม่รู้
อะไรที่ผมยังไม่เห็นยันลู่เลย
ไม่ได้ยิงใครเลย
เอาใจเหรอเอาใจเหรอ
เออแต่พี่บอยจะเข้ามิดปะเนี่ยมึง
ฮะ
เอาอีกละ
จะเข้ามิดเหรอ จะย้ายอีกแล้วนะ
จะย้ายใช่ไหม คุณรู้ใช่ไหมคุณต้องมาแทนใครอ่ะฮึ
นี่แหละพี่ไง
คุณหัวเราะอย่างเงี้ยเออก็ใช่ไงก็รู้ก็ถามไงเฉย แช่งกูจากไว้ปื้มมะ
เด่นพี่ชายให้มันหาหายพี่หาสุดแล้วบอกแทนคนอื่
พี่หา
<laughs>
นไม่หาไง
ว่าพี่บอก
อ่าครับ
เอาหาไม่ออกนะวันหนึ่งอะ เอาไม่ออก
<laughs>
<laughs>
โอ้ย พอแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หากันคืนไอ้เหี้ยโฟกแล้วนั่งเครียดอยู่คนเดียว <laughs> บักกี้ใคร
เมื่อกี้กู
พี่พี่กีนน่าจะไปแคมป์อะครับพี่ได้ไหมพี่บอก
ทีมเออเอามานครไปเสียบที่แคมป์เรา นอนบ้านนะ
ไอ้โบด้วยนี่ใช่ไหม
เออ
เห็นมันนัดไปไหนกันอยู่นะ
ตอนแรกเป็ดมันจะเข้าวันนี้นะแต่ว่าไม่เข้าแล้วน่าจะไปพรุ่งนี้ ก็เคลียร์หมดเลยว่ะคนแม่งไม่หนักฝั่งนู้นหมดแล้ว
มาฝั่งนี้เราดักอยู่ไง
พี่โฟไม่เข้าแคมป์หรอพี่
เข้าดิครับ
โอ้โห
ไม่เข้าแคมป์หรอ
ไม่ได้ข่าวนี้เนี่ยข่าวเล่นไหน
เอ้ยเขาเขาเทพนี่ mark หนึ่งมีคนปะ
ไม่มีไม่มี
เออเล่น mark หนึ่งดีกว่ามันเห็นกว้างกว่าแต่ถ้าอยากคิวก็ไป mark สี่
หนึ่งร้อยครับผมน้อง
อยากคิวปะล่ะ
ปื้มเอารถมาดิ
เราดักตรงนี้ก็ได้พี่ไปมาร์กหนึ่งเดี๋ยวมันโดนขึ้นอย่างมิลลิ
กูมาเล่นให้กูเล่นให้ เอาไงอ่าไปสี่เฮ้ย
ก็นี่ไงอยากอยากคิวก็มา mark สี่ไง
เราเราไปตรงนี้ไหวแล้ว เออเราไหวอยู่แล้วสามคนพี่มั่นใจดิโอ้ เจอหรอก
Microphone activated.
เจอไหมพี่ชาย
เฮ้ยริมน้ำอะไรมึงดูหมดแล้วนะ
น้ำไม่หมดพี่แต่ดูไม่เห็นไปเดี๋ยวผมพยายามดู
เชี่ยมันไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ไปฝั่งเรามันเงียบจัง
เออ
อืมเงียบจังวะไอ้เหี้ย
อยู่ในมิลลิกันปะวะ มาแล้วเสียงมาแล้วเสียงสวรรค์
ไอ้เชี่ยตัว เอ็ม เค มันในมันอยู่จิ๊กซอว์ไง กูเล่นขอบซ้าย
ปรับชีสเหรอพี่ชาย
ใช่แล้ว
โอ้ยเจ็บอกว่ะ
ตอน
แข่งวันที่ห้าเริ่มแข่งวันที่ห้าครับ บัตรคัดเลือกถึงวันที่เท่าไหร่วะ
ห้าหกเจ็ดแปดป่ะพี่
คัดเลือกอะนะอ๋อแปดแล้วก็แล้วก็สิบหกอีกทีหนึ่งใช่ปะ
ครับพี่ ไม่ชัวร์มันคัดสามสิบเกมนะพี่น่าจะหกวันนะ
พี่ยิงไม่ค่อยได้อะต้องใส่คอม น้องบีม
ห้าหก
เปิดเรื่องนี้
เชื่อมีคน จุ่มวงแตกด้วยครับ
โอ้โห
เงียบกริบเงียบกริบ
มองหน้าผมอยู่
ตรงไหน ในบ้านนะ
มาร์คหนึ่งพี่ไอ้มาร์คสามพี่ โคตรไก่ไม่มีใครมาเลยพี่โฟกเราไปวะพี่
เออ
พี่ไปเอา airdrop นะ
เงียบจังแหว
เดินเล่นชิวจัด
บอยเหรอเออไอ้บอยมึงมาจะมาหลังรอบถ้าถ้าถ้าผ่านใช่ไหมมึงจะมาอีกใช่ป่ะแคมป์อ่ะ
ใช่ถ้าผ่านเดี๋ยวไปช่วยเออ
เออ
โอ้ยใช้คำว่าถ้าพลาดอยู่แล้วพี่โอ้
เฮ้ยมันก็มีโอกาส มั่นใจเกินไปเดี๋ยวติดประมาทอีก
ยิงกูสองตัวเย็ดแม่แล้วกูดักตั้งนานไม่ออกนะไอ้เวน
เฮ้ยเขาหนึ่งเขานี้มีคนนะสามนะพี่
ตามเสียงเลย
เล่นยากจัดเลยวะ
โอ้โหเย็ดแม่
ต้องตีสักทางหนึ่งอะ
มันเอาสล็อตกูฟู่ระเบิดไปเลยวะ
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้ายปื้มเอาซ้าย
ไอสัตว์
เราไปตีทางบ้านเหลี่ยมไหม
เอาซ้ายไง
ไปดิพี่
เออก็นี่แหละที่หมายถึง
ปล่อยให้พี่โฟกตีได้อยู่ใช่ไหม
มันวิ่งกลับไปเนินขวา
แล้วถ้าตีมันได้ฝั่งนั้นเราเล่นง่ายเลย
มันขึ้นเนินไปแล้วว่ะ
โดนไปเม็ดหนึ่งเออมันไปนี่มันจะมันจะไปเล่นตรงสี่เว้ย เหี้ยแม่งยิงรถระเบิดโคตรไวเลย
ฝั่งสามระวังมันยิงเรานะ เดินไปตีมันเลยดิ
สามมีคนมาเพิ่ม
สามมี
มีมันยิงอยู่
ยังไม่ โล่งยังวะ
สามมันเล่นได้ด้วยนี่หว่า
ไม่ได้นิดเดียวพี่จะตีฝั่งนี้
กูเห็นมันวิ่งไปมาร์คสี่แล้วอะ
เออเมื่อกี้กูก็เห็นมันแวบนึงเหมือนกัน
เออยิงกูอะ
ไม่มามองทางเราเลยเหรอ
ไม่เจอว่ะโฟก
ตีเปล่า
ทางผมเนี่ย
ระวังบ้านอะ
เดี๋ยวให้ไอ้ปื้มไหลซ้ายไป
ตกกันแล้ว
เมื่อกี้มันเคาะกูกี่กระบอกวะฟังไม่ถนัดวะ
จังวะ ห้าสองพี่
มะ อืม
แล้วไงได้ยินยังอยู่หลังเนินอีกทีนึง
ได้ได้ได้
แล้วผมเห็นแล้วผมยิงได้ เรามานั่งยิงคนอื่นผมหมวกสามว่ะเฮีย สองตัวเลย
เพิ่มให้พี่ช่วยเปล่า
หมวกสามสองตัวเลยพี่
กูจะถึงมึงแล้ว
มาร์ค อยู่ตรงไหนอะมาร์คให้ที
น็อกแล้วพี่ข้างหน้าเลยพี่บอย ตัวหนึ่งพี่บอยอุ้ยซ้ายใกล้มีตัวเดียวพี่พี่โฟก สวยอีกเพื่อนมาอยู่ตรง
น็อก
mark เลยพี่บอยตรงนี้ mark สาม
เออ เพิ่มคันข้างสโมองไว้
อ่าเนินหน้าพี่บอยอะไรพี่
เดี๋ยวกูมาเพิ่ม น้องกูไปสองเม็ดบอย
ผมได้พี่โฟก เดี๋ยวพี่จะไปช่วยพี่บอยก่อนก็ได้แล้วแต่
กูช่วยก่อนช่วยก่อน โอเค
ถอยหมดแล้ว ไอ้ซื้อ เอ้ยบอลผมจะเคาะตัวนี้จริงๆมันต้องตายนานแล้วอีกตัวแม่งบังกระสุนให้เว้ยพี่โฟกคนรั่ว
ไม่เป็นไรนะ
เป็นดิ เก้าคนเจอ
เราเล่นได้หมดเลยเราเล่นได้หมดเลยตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีบอกสามสองตัวเลยพี่ตรงนั้นอ่ะเก็บได้
เออ พี่กลับไปเอามอไซค์ก่อน
เอาพี่บอยยังไม่ได้ไปเก็บ
ขอบอก
airdrop หรอ
ไม่ได้เก็บครับแตกดิใส่ไปเก็บอะ มึงรู้ดิ แล้วตอนแรกจะไปไอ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 
เฮ้ยเก็บน้ำก่อนเดี๋ยว
ไอปื้มมันเห็นเขาขวาพี่ก็เลยกลับมา
ศพอยู่ไหนพี่โฟกมีเกาะพี่
นี่นี่นี่ส่วนอยู่นี่
เกาะ
มีมีกอสามครึ่งใบ
โอ้ย
เหลือเก้าคนเองว่ะ
เออ
ไปชิดเนินฝั่งหน้าเราเปล่าพี่โฟกมาเช็คหน่อยพี่
กูน่าจะเก็บ airdrop ได้เนี่ย
เฮ้ยมันมันใจขนาดไหนวะพี่ว่าไม่มาหรอกปื้มเชื่อกูแต่ไปเช็คแล้วกูวิ่งตามไป จิ๊กซอว์
เต่า
อยู่ข้างในหมดแหละกูว่านะ
บอกอะไรวะ
น็อกกันแล้ว
เฮ้ยไอมอนปะเนี่ยมันเดย์
ชื่อนี้ชื่อเก่าของพี่บอลเลย
เออเขาเปลี่ยนเลยพี่เลยมี ก็จัด
เชื่อไหม airdrop มันลงทีอย่างวะไอ้สัส
รอยขึ้นขึ้นป้ายเลยพี่ชาย
ไปป้ายดีกว่า ป้ายยิงฟรีอ่านสะดวกกันเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ยพี่กราฟเลย
ต่อไม่มีแล้วเหรอ
จอไหนพี่ตึกไม่เหรอพี่โฟกโอ้โหแต่ก็เสียชื่อเสียง
เออหมดแล้วอยู่โซนแล้ว
อยู่ในดาวเทียมอะ ตรง mark พี่เลย นี่นี่นี่ตึกนอกวงตึกนอกวงตึกนอกวง
มัน เจ
เออ
เดินออกมาแล้วตัวหนึ่ง
มันเหมือนยิงได้ปะเออตรงซ้ายซ้ายพี่มันเหมือนเห็นคน
เดินออกมาแล้วตัวหนึ่ง
น่ะพี่ในในตึกอะหน้าพี่เลยพี่บอย
เดินเดินออกไปขวาใช่ไหม
ตึกไหนเนี่ยเลยนะ
บอยเออเนี่ยเออใช่ใช่เมื่อกี้มันโผล่หัวมาพี่
อ๋อ กูล็อกไกลให้
ต้องวิ่งดิอย่างเงี้ย
ตีแตกแสบแสบ
ล็อกตัววิ่งอยู่อะ กูดู mark หนึ่งวิ่งไปขวาอยู่
ไม่นี่ตัวหนึ่งพี่
ตัวเดียวกับที่แมนเห็นมาตอนนั้น
เสื้อดำ
หรือวิ่งไปแล้ววะไม่เห็นว่ามาร์กหนึ่งอะ
ออกเข้ามาข้างหน้าเฮ้ย ไม่โดนวะ เออ
มานอนเพิ่ม
ไหนวะพี่
เนี่ยระเบิดกู
nice
โอ้โห
โคตรโคตรเกาะไอ้เหี้ย
เกาะแรงโอ้เล่นดีไก่เกาะแรงอีก
อ้าว
สวัสดีโก้ครับ
เล่นดีหลักเกาะแรงไม่ว่าเล่นดีไก่เกาะแรงอีก
โอ้ไม่ได้ตั้งใจตาย
ใจ
เราไม่ได้ตั้งใจตาย มันออกมาหาเรา